วันนี้มาตอบคำถามของทางบ้านนะครับ หลายๆคนถามทำไมถึงไม่บอกราคานะครับ แต่ละคนนะครับมีอาการไม่เหมือนกันนะครับ มีโรคประจำตัวไม่เหมือนกัน วันนี้ผมจะมาทำความเข้าใจนะครับว่าทำไมถึงยังไม่ได้บอกราคาไปเลยนะเพราะของเราเนี่ยเป็นสารอาหารเฉพาะทางคำว่าเฉพาะทางคือมันจะต้องดูแลเฉพาะจุดเฉพาะโรคจริงๆ เราไม่สามารถใช้สารอาหารตัวเดียวแล้วก็ดูแลทุกอาการได้ อันนี้อยากให้คนไข้เข้าใจก่อนนะครับ อันนี้เรามาดูนะครับว่าสำหรับคนที่มีอาการนะครับกระดูกทับเส้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีอาการปวดหลังปวดเอว ปวดสะโพกล้าวลงขาชาปลายเท้า ถ้าเป็นที่คอใช่ไหมครับก็คือปวดต้นคอ ปวดสะบักไหล่ล้าวไปแขนชาปลายมืออ่ะโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยต้องทานคู่นี้อยู่แล้ว ถ้าสมมตินะครับว่าเรามีอาการแค่ปวดเอว ปวดต้นคอ ก็คือกินแค่ตัวยูโปรเฟกเพื่อช่วยฟื้นฟูกระดูกข้อต่อ สร้างกระดูกข้อต่อขึ้นมาใหม่ ตัวนี้กินวันละเม็ดต่อเนื่อง 90 วันจำเป็นต้องกิน 90 วัน ต่อให้ไม่ปวดแล้วอาการแบบดีแล้วก็ต้องกินต่อจนครบ 90 วัน เพราะว่าอายุของกระดูกอ่อนที่สร้างขึ้นมาใหม่ต้องใช้เวลา 90ถึง120 วันนะครับ บางคนกินแล้วหายแล้วก็หยุดกินอันนี้ต้องต่อเนื่องนะครับตามแผนการรักษานะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ปวดเอวอย่างเดียวมีอาการล้าวลงขาเมื่อไหร่ต้องกินตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะการล้าวลงขาหรือว่าล้าวไปแขนหรือว่ามีอาการชาร่วมด้วยเนี่ยคือเส้นประสาทของคุณอักเสบแล้ว เพราะฉะนั้นต้องมีการกระตุ้นฟื้นฟูเส้นประสาทด้วยสารสื่อนำประสาทชนิดพิเศษตัวนี้ได้นวัตกรรมไซนิกจากอเมริกานะครับเนี่ยต้องกินคู่กันแบบนี้ แต่ครั้นี้นะครับบางคนนะครับที่ทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่ หรือว่าทานยากลุ่มวาฟารินนะครับเป็นพวกเบบี้แอสไพรินเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนนะครับตัวเนี่ยกระปุกสีเหลืองออกแล้วก็กินเป็นตัวนี้แทน เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันเลยจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะไปช่วยเรื่องของการเป็นสารสื่อนำประสาทเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นชนิดเป็นเม็ดนะครับ เป็นแท็บเล็ต ซึ่งอันนี้มันจะเป็นน้ำมัน คนที่ทานยากลุ่มพวก ที่เป็นยาละลายลิ่มเลือดเนี่ย มันไม่สามารถทานร่วมกับ oil ได้ เราก็เลยต้องจ่ายเป็นตัวนี้เข้าไปแทน อันนี้คือการรักษาที่ตรงจุดนะครับ และที่สำคัญเนี่ยสำหรับคุณพ่อหรือคุณแม่ที่อายุเยอะแล้ว มันมีความเสื่อมของกระดูกเยอะมากๆเนี่ย มันจำเป็นจะต้องทานเป็นแบบนี้ครับ ต้องเพิ่มตัวแคลเซียม L-threonate จากอเมริกา ตัวนี้ดูดซึมได้ 95%มันต้องกินทั้ง 3 ตัวแบบนี้เลย ถ้าเกิดสมมติว่าคนเป็นมานานแบบเป็น 10 ปีอย่างเงี้ยครับ ต้องกิน 3 ตัวนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเราต้องถามละเอียดขนาดนั้น เพราะว่าบางคนเนี่ยกินมาหลายอย่างแล้วไม่หายไม่ดีขึ้น ไม่เห็นรู้เรื่องเลยกินแล้วเหมือนไม่ได้กิน เคยเจอไหมครับ บางคนการดูดซึมไม่ดีครับ ผมก็จะแถมตัวนี้ให้ไป 1 ซองหรือ 2 ซอง ก็คือเป็นตัวล้างลำไส้นะครับ เพื่อเพิ่มกระบวนการดูดซึมของสารอาหารให้ดีขึ้นอย่างเงี้ย คราวนี้เราต้องตอบคำถามก่อน เวลาที่เราทักเข้ามาในเพจต้องตอบคำถามสัก 2-3 คำถามก่อนนะครับ เกี่ยวกับโรคประจำตัว เกี่ยวกับอาการระยะเวลาที่เป็นหรือน้ำหนักหรือพฤติกรรม เพื่อให้เราวิเคราะห์อาการแล้วเราจะได้หาทางดูแลได้อย่างตรงจุด เพราะเข้ามาปรึกษาก่อนได้ เราจะมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำหรือว่าให้คำปรึกษาอยู่ ถ้าเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ